สวัสดีครับผมกับพวกผม newzkung กับการ review เกม Hitman Blood and Money Special นะครับ part นี้ก็ ผมจะพาพบกับ ความลับของเกม เล็กน้อยน้อยนิดนึงนิดนึงครับนิดนึง part นี้ขอตั้งชื่อว่า Lighter Fluid เชิญเลย เสร็จแล้วเราต้องหาทางไป ชั้นใต้ดินบันไดอยู่นั่น บอกเรา ไม่ใช่อันนี้ อันไหนวะอันซ้าย ปะ ไปไงวะ บันไดนั้นขึ้นดีกว่าทางลงอยู่ไหนวะ Where should I go to basement บันไดอยู่นี่ อันนี้มันคืออะไรวะ เดี๋ยวนะ ไปชั้นล่างไงวะ นี่กูต้องไปกับหมาใช่ไหม พอดีผมก็ไม่รู้รายละเอียดการไปเหมือนกัน <laughs> ขออภัย จะคัดดีไหมเนี่ยใต้ดินซะแล้วสิครู บอกเราโอเคมาถึงแล้ว Hello guy Hello หมาน้อย มองเลยจ้ะ หายมาเห็นโอเคเราลงชั้นใต้ดินแล้ว เอาต่อไปเถอะเราแค่มาเดินมาตรวจสอบข้างล่างแค่นั้นเองโอเค ถึงชั้นใต้ดินแล้วโอเคนั้นใครอยู่เนี่ย มีใครอยู่ด้วยโอเคเราไม่สนใจเรามาหาของแถวนี้กัน ของเราต้องการอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนอะ <laughs> แม่งซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่ นี่ปะไม่ใช่ นี่ปะ นี่ไง Lighter Fluid อันแรกครับโอเค แล้วก็เอานี่ไปไหน Nailer อาวุธสุดไฮเทคของเราเก็บไว้ที่ในตัว <laughs> โอเค เราจะไปชั้นบนกัน กูลืมแล้วว่าไปมาทางนี้ยังไง โอเค Open the door อยู่ไหนวะอีกฝั่งหนึ่งของบันไดวะ อ๋อลงรถใช่ไหม โอเคโอเคโอเค พลิกล็อกเอาพลิกล็อกเข้ามา กำ <laughs> โอเคช่างมัน ที่ไหนเนี่ยอ๋อหลังบ้าน <laughs> อ๋อโอเคโอเคกูผิดเอง <laughs> ลืมแล้ว เราก็กลับไปที่ นี่ห้องครัวโอเค เราจะไปเอา น้ำยาอันที่สองกันนะครับที่อยู่หลังบ้าน เชี่ยพลิกล็อกอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เชี่ย กดผิดอะกำ อย่าสงสัยแล้วโดนสงสัยแล้ว กำของกู suspicious แล้วเชี่ยละ อีนั่นอยู่ไหนอยู่ทำเวลาของกูแล้วเขียวแล้วโอเคไอ้เหี้ยไปไหนอะ กูรอมึงอยู่เนี่ยไอ้สัส โอเคเขากำลังมาแล้วนะครับ เดินมาแล้ว ค่อยๆเดินมาแล้ว อาจจะรอจังหวะที่ ไอ้สัตว์ยามันเห็นหรือเปล่า โอเคยามันก็มาเลยแต่เราช่างมัน เราจะการอีนั่นตอนมันเปิด วางนะครับ จะมองอะไรกูเรื่องหนาเนี่ยไปเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไป เข้าไปเลยวะ จะมองอะไรนะ เออ นั่นแหละรอจังหวะนี้ อยู่ <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวทีพอ ไอ้สัส ใครได้ยินเสียงไหมเนี่ย โอเคเราจะเปลี่ยนเสื้อเอาชุด คุณทำความสะอาด ห้องน้ำมานะครับแล้วก็เอา ขวดอีเทอร์มา เสร็จแล้วทำไงต่อวะ ปิดล็อก ฮึบโอเค ปิดประตู โอเคจะหยิบอันนี้ขึ้นมา หยิบได้ไหมไอสัตว์ไม่ได้ช่างมัน โอเคแล้วก็กลายจากหัวที่ผมกลายเป็นหัวล้านแล้วโอเค เสร็จแล้วเราก็ไปหาคุณผู้หญิงกัน Hello guys
The pool isn't the only thing I need serviced. Come on.
น้ำอะไรนะฉันอยากได้ บริการจากห้องน้ำนิดนึงอ่ะให้ตามฉันมาโอเคฉันตามคุณไป นายสงสัยอะไรเปล่าเว้ยทำไมหัวน่ะผมนายหายไปไหนเมื่อกี้นี้ยังมีผมมาเลย ไม่รู้สิแดดมันแรงอ่ะ แผดเผาผมหมดเลยนายก็ระวังมันนะจ๊ะ โอเคจริงเหรอโอเคเราตามคุณผู้หญิงขาเป๋นี่ไป มันก็เดินช้าเหลือเกิน บอกเรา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  ไอ้สัส speed up หน่อย speed up ชุดเหมือนกันนะรู้สึกมันไม่ใส่แค่ paint ตัวสีขาวๆทำไมเป็นตัว เนี่ย paint ตัวชัดๆเลยเนี่ย ผู้หญิงก็เหมือนเพ้นตัวเนี่ย เพ้นสีดำไว้ตรงนม
Don't worry, he's clean.
อยากกังวล เขา
Until I get him alone, anyway.
มากับฉันเองฉันจะให้ทำเล็กอย่าง ฉันจะโชว์เล็กอย่างแน่ๆเลยรู้สึก ฮึบโอเค open the door แม่งก็เดินช้าจังเลย ไปไหนเนี่ย แล้วอีคนใช้จะมาบังเลยกูเนี่ยโอ้ยต่อแถว เวรกรรม หลบไปเพศหลบไป ไอ้สัตว์เดินก็เดินช้าเหลือเกิน ไอ้เหี้ย
The new vice president was sworn in at a royal ceremony at the White House earlier this morning.
รู้ไหมว่าเสียเวลา ซา
Mr. Daniel Morris was not
คือตอนนี้กี่ โมงตี 2นะเว้ย
the president's first choice.
ไปให้ดมตูดมึงอีกโอ้ กลิ่นมะนาวหอมชื่นใจกลิ่นอีเทอร์หอมชื่นใจ จะได้เป็นไหนเนี่ยช้าจังเว้ย โอ้โหล่ะ กูยิงล่ะ เปิดประตูโอ้ห้องนอน เราจะไปทำอะไรในห้องนอนนี่แน่ๆเลย ก่อนอื่นต้อง save ไปก่อนนะครับเพื่อผิดพลาด เล่นบนเตียงไอสัตว์กดผิดตี 2เจริญพรทยม Save successful เยี่ยมโอเค ประตูก่อนโอเคเราจะมา อื้ออ้ากับเมียของเจ้าของบ้าน
I'll just prepare myself for a bath.
จะเตรียมตัวสำหรับอาบ
Don't move a muscle.
ฮะเตรียมตัวกับอาบน้ำแอบดูนะจ๊ะ จะเหลือแล้วจ๊ะ อาบน้ำด้วยกัน ถอดเสื้อถอดกางเกง อะไรเนี่ยทำอะไรวะ โอ้กูแข็งตัวแล้วแข็งแล้ว อืออาอืออา ทำอะไรของมึงเนี่ย ไปไหนวะ เอาเสื้อแล้วเหรออะไรวะไม่ถอดเสื้อเลย
I'm not in the mood after all. I need a drink.
ไม่มีอารมณ์แล้วฉันจะดื่มฮะ หมายความว่าไงวะ What should I do? จะดื่ม เลย
I'm not in the mood. Go back down. I need a nap.
ฉันจะ นอนละ โอเคอันนี้จะนอนละรู้สึกว่าจะนอน เสียเซ็งไป กำโทษ
You got no business here.
นอนเลย ถึงเวลาซ้ำแล้ว โอเคถึงเวลาซ้ำแล้วโอ้ย โอเคขโมย สร้อยคอมาแล้วซ้ำเธอเลย เซ็งเลยไม่มีโหลบซ้ำ <laughs> ทำมีระบบซ้ำนะมึงเนอะมึงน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 ะ ไอ้สัสมึงมีระบบซ้ำทำไม มีอะไรกูใช้ไหมเนี่ย เครื่องซ้ำอะไรเงี้ย อยากลองดูจัง เซ็งเลย Go to sleep, go to sleep กาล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 า ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว ช่วยพากูออกไปสักทีเพราะถ้ามึงไม่พากูออกไป กูเดินออกไปกูจะโดน suspicious แล้วกูก็จะชิบหาย เร็วๆตื่นสักทีสิเฮ้ย อันนี้รูปอะไรทำไมมันเบลอจังเลย เออ ตื่นสิให้ เอาสร้อยคอมาแล้ว แต่มัน ยังอยากจะโชว์อะไรสักอย่างอยู่นั่นแหละ โอ้ เธอตื่นแล้ว โอ้ นมชนหน้า นอนไม่ได้กี่นี่นอนกี่ชาติแล้วเนี่ย นี่ชาติไหนแล้วเนี่ยช่างมันเถอะ เดินต่อไป สู่ความมุ่งมั่นไกลโพ้นเถอะนะจ๊ะโอเค Let's go guys. Walk around, going around and close the door. ผลักเธอตกบันไดเลย โอ้ไม่ เรายังไม่ทำงั้น เราจะเดินตามเธอไป สู่ทางสว่าง เพื่อทำภารกิจสุดท้ายให้เสร็จสิ้น เมื่อกี้ตอนที่ยามไปกับยามมาเขา ที่เขาให้เราเข้ามาในบ้านเขาบอกว่าให้เราว่าสัญญาจะ แต่ไม่ใช่สัญญาดิมันบอกว่า
Election. Maybe we'll get a cam.
แสดงโชว์อะไรให้ดู
Security sign. Those aren't so bad.
มั้งนะ ก็เดี๋ยวเราจะแสดงโชว์ให้ดูกันนะครับท่านผู้ชม
Outsourcing security for a presidential election.
โอเค ออกข้างนอกเลย Let's go guys. ค่อยเดินตามไป ทีละก้าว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  อ้าวโอเคเราปลอดภัยแล้ว บอกก็เราจะไปที่ตำแหน่งที่คุ้นเคยกันนะครับ สู่เตาปิ้งย่างอเนกประสงค์อันนี้ จากนั้นก็ เท ไอ้นี่ลงไปหนึ่งขวด ไม่ดิ มี กูเทสองขวดแล้วเนี่ย เดี๋ยวกันนะ มันกดเทไง นี่กูกดเทสองขวดยังวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเคเรามาดูการแสดงของเรากันเลยนะครับ รออีกไม่นานนักเพราะเธอกำลังเดินเข้ามาค่อยๆเดินเข้ามาเพื่อที่จะกินบาร์บีคิว ที่ฉโลมไปด้วยน้ำมัน ของเหลวน้ำมันของเรานะครับ และ ก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นใน3 2 1ฟลู โอ้ไม่โอ้ไม่เธอไฟไหม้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  โอ้ yeah
The pool isn't the only thing I need serviced.
โอ้ yeah ยินดีด้วยยินดีด้วย โอ้ yeah ยินดีด้วย ขณะนี้คุณนายหญิงใหญ่ได้ลุกเป็นไฟโอ้ yeah what <laughs> โอ้ my god ลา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  โอ้ เยโดไฟดับได้เองด้วย โคตรเทพอ่ะ นะดูร้อนร้อนแรงมากเลยคุณผู้หญิง เธอช่างร้อนแรงเหลือเกิน เย้เก่งโคตร อ๋อยังตบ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  นี่เธอยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเนี่ยหรือเป็นซอมบี้ไปแล้ว โอ้ you are alive โอเค นี่ก็เป็นหนึ่งในเซ็กความลับของ Hitman Blood and Money นะครับพบกับผม newzkung ใหม่โอกาสหน้าสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย Hello guys แหม ทำเป็นกระต่ายตื่นตัวไปได้ กูก็แค่ จะฆ่าเจ้าของบ้านแล้วมึงก็มา สาดมาวิ่งสาดสมบูรณ์ใส่กูนะเนี่ย มึงตายเองกูไม่เกี่ยว กูไม่เกี่ยว ปืนเพียบเลยเย็ดเดอโดไม่หมดเลย โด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  โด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 หมูชุดป้าไม่ได้โอเคช่างมัน โอเคกลับบ้าน ฮ่าฮ่าฮ่า